มิลานเดินเครื่องล่าดาวซัลโวเซเรียอายกระดับทีมหลังวืดตั๋วยุโรป จานลูก้า ดิมาซิโอกูรูชื่อดังของแวดวงฟุตบอลอิตาลี ออกมาเปิดเผยว่าเอซีมิลานกำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวมาติโอเรเตกีกองหน้าของอาตาลันตามาเสริมทัพ ปีศาจแดงมีความเปลี่ยนแปลงภายในทีมอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมา พวกเขาจบด้วยอันดับ 8 ของตารางทำให้ไม่ได้ตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า โดยก่อนหน้านี้พวกเขาเพิ่งคว้าตัวมัสซิมิเลียโน อัลเลกรีกลับมาทำหน้าที่กุนซือให้กับทีมอีกครั้ง หลังจากที่สั่งปลดแซโจ คอนเซเซาและล่าสุดมีการเปิดเผยว่าพวกเขากำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวมาติโอเรเตกีกองหน้าของอาตาลันตาที่เป็นดาวซัลโวของเซเรียอาอิตาลีมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม โดยเรเตกีที่เพิ่งอายุครบ 26 ปี ยิงไป 25 ประตูพร้อมกับทำไปอีก 8 แอสซิสต์จากการลงเล่นในเซเรียอาอิตาลี 36 นัด หลังย้ายมาจากเจนัวเมื่อสิงหาคมปี 2024 ด้วยค่าตัว 20.9 ล้านยูโร บวกกับโบนัสเพิ่มเติมต่างๆด้วย